งานนี้ยิ้มกันไม่หุบค่ะ เรียกได้ว่าคุยกับเบลล่าหลังจากทำงานหนักมาหลายวันยิ้มออกได้แล้วล่ะค่ะ หลายคนเองก็ต้องบอกว่าเป็นห่วงสำหรับการทำหน้าที่ของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ หนักมากพอสมควรค่ะกับประเด็นของแตงโม นับได้ว่าเป็นการพูดคุยกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะให้การจากไปของแตงโมเป็นความยุติธรรมมากที่สุดค่ะ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำงานหนักจริงๆล่ะค่ะ ล่าสุดทางด้านโพลิพัทจัดให้เนี่ยออกมาเปิดเผยสีหน้าของหนุ่มกรรชัย ล่าสุดในเลยในรายการสามแซ่บค่ะ เทปนี้เนี่ยมีเบลล่ารานีมาร่วมรายการนะคะ หนุ่มกรรชัยสีหน้าที่ดูแจ่มใสหลังได้เจอกับผู้หญิงคนนี้ จะยิ้มมีความสุขขนาดไหนต้องมาติดตามกันค่ะ โดยล่าสุดทางด้านของโพลิพัทจัดให้เนี่ยเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าตามข่าวเครียดๆมาหลายวัน วันนี้พอได้ยิ้มแล้วนะ ความสดใสของแม่นาย เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ